ขอบคุณค่ะ เรามองอันไหนเอ่ย
ได้เลยค่ะ
มองกล้อง
มองกล้องเลย ติวละกันค่ะก็ ติวนะคะเป็นโปรดิวเซอร์ของ Reverse for You ดาวบริวารค่ะก็เราโชคดีมากนะคะที่ได้ลิขสิทธิ์หนังสือเนาะมันเป็นนิยายที่มีแฟนคลับเยอะประสบความสำเร็จเยอะก็ขอบคุณน้องม่อนเซเซโฮด้วยนะคะที่ เชื่อใจในตัว Kantana Motion เนาะแล้วก็ให้สิทธิ์ในการที่เราได้มาถ่ายทอดออกมาให้มันมีชีวิตนะคะแล้วก็เราก็ดีใจมากที่เราได้นักแสดงที่แฟนๆบอกว่าเหมือนเดินออกมาจากซีรีส์นะคะก็ตามหากันอยู่ยาวนานมากแคสกันเป็นปีๆจนได้น้องสองคนมาคือคริสตินกับเมย์ค่ะ
อะไรมันไปถูกใจเราคะสำหรับเรื่องราวบริวารถึงได้เอามาทำเป็นซีรีส์
คือติ้วค่ะจริงๆเป็นคนชอบอ่านนิยายอยู่แล้วแล้วก็กำลังหาว่าจริงๆตอนนั้นอ่ะมันมีกระแสพวกซีรีส์วายเยอะแล้วเราบอกเอ้ยจริงๆอ่ะซีรีส์หญิงๆมันน่าสนใจนะมันเคยบูมในประเทศไทยมาก่อนเราก็รู้สึกว่ายังไม่มีใครเชื่อในสิ่งนี้ยังไม่มีผู้แบบนายทุนหรือว่าผู้จัดคนไหนที่จะหันมาจับสิ่งนี้ติ้วก็เลยลองไปหาดูค่ะแล้วก็ได้มาเจอน้องม่อนแล้วเราก็ในแบบซีไอ้นิยายที่เขามีอะค่ะติ้วอ่านเรื่องนี้แล้วมันติ้วรู้สึกว่าหนึ่งมันเข้าถึงคนง่ายด้วยความที่มันเป็นแฟนตาซีด้วยแล้วมันแบบกำลังสอนให้เราเหมือนแบบenjoy อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยอยากเล่าเรื่องนี้แล้วก็อยากทำให้เป็นซีรีส์ที่ทุกเพศทุกวัยดูได้เราอยากให้แบบซีรีส์ GL มันแบบมันแผ่ขยายไปในวงกว้างให้คนได้ดูได้มากขึ้นแบบนั้นนะคะ
ในส่วนของตัวผู้กำกับได้รับผล
ครับ คือผมก็เริ่มจากทำการบ้านอย่างที่น้องติ้วบอกนะครับ ว่าตัวนิยายอ่ะผมว่ามันดีอยู่แล้ว ผมก็ได้อ่านทั้งเล่มนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าตอนแรกเขาก็ถามว่าโปรเจกต์นี้ ทำได้ไหมหรือรับทำไหมเนี่ยผมตอบเลยว่าน่าสนใจมากครับเพราะว่าขนาดผมเป็นผู้ชายแต่ผมอ่านเรื่องแบบ girl love อย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า เรื่องมันสื่อสารให้กับคนทุกคนได้ครับ เพราะว่า มันพูดถึงเรื่องของครอบครัวความรักแล้วก็มีความแฟนตาซีเนี่ยครับ ทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบที่สามารถเข้าถึงทุกคนได้อยู่แล้วครับ ผมก็เลย เรื่องนี้ดีน่าสนใจ แล้วก็ความน่าสนใจของเรื่องนี้อย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่แบบ
ลุย
girl love ปกติครับ ด้วยความที่ มันจะมีแง่มุมสอดแทรกอยู่ในนั้นนะครับ ด้วยความแบบไม่ใช่แค่รักกันเฉยๆแต่ว่ายังมีเรื่องของครอบครัวเรื่องของการที่ต้องตัดสินใจในสิ่งที่ยากๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นเนาะมันไม่ได้รักใสๆอย่างเดียวเนาะมันค่อนข้างครบรสนะครับเข้มข้นมาก
อืม เออ ค่ะ
เส้นเรื่องมันเกิด
เส้นเรื่องก็คือเรื่องราวของ น้องผู้หญิงสองคนก็คือจัตวากับโฟใช่ไหมครับที่เขาอ่ะจะได้มาพบรักกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย อุ้ยอันนี้ไม่ spoil เนาะ
เฮ้ย
ไม่ spoil ไม่ spoil เป็นเส้นเรื่องอยู่แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวอ่ะเป็นเรื่องราว ค่ะก็เป็นเรื่องราวของจัตวาค่ะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มีพลังพิเศษสามารถที่จะหยุดหรือก็ย้อนเวลาได้ค่ะโดยที่ทีนี้เราก็ต้องมาติดตามกันว่าจัตวาเนี่ยจะต้องตัดสินใจยังไงถ้าสมมุติว่าการที่เขาเนี่ยได้มาเจอกับ
โอเค
soulmate ของเขาหรือโชคชะตาบอกให้ว่าเขาจะได้เจอเนื้อคู่เนาะแล้วมันจะต้องเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องไปติดตามในซีรีส์ ต้องมาดูกันว่าจัตวาจะทำยังไงค่ะ
การคัดเลือกนักแสดงแต่ละ character ยากไหมคะ
ยากค่ะคืออันนี้ที่พูดตรงๆยากมากแล้วก็มีการพูดคุยกับนักเขียนเพราะว่าเราก็ค่อนข้าง respect น้องม่อนเนาะว่าแบบม่อนเขามีภาพในหัวอยู่แบบพอสมควรแล้วก็แฟนๆเองอ่ะคือเราก็รู้สึกว่ามันกดดันเหมือนกันว่าพอเป็นนิยายแฟนนิยายเขาก็คาดหวังเนาะเหมือนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
เขามีเขาอาจจะมีภาพในหัวของเขาว่าสิ่งที่เขาอ่านมาแล้วแบบหน้าตาคนที่ออกมาจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จริงๆเรา cast กันเป็นปีเลยค่ะเรื่องนี้ใช่กว่าจะได้น้องเมย์มาแล้วก็ตัวพี่โฟเนี่ยยากมากเพราะเราแบบอยากได้สาวที่มีความ masculine หน่อยๆเท่พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็รู้สึกว่าลงตัวมากที่ได้เป็นคู่คริสเมย์ค่ะ
สองสาวนะคะเป็นยังไงบ้างได้มา ร่วมเล่นกับซีรีส์เรื่องนี้
น้องเมย์ก่อนเลย
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่า จริงๆเป็นคนไม่ได้อ่านนิยาย แต่ว่าพอได้อ่าน พอได้รับรู้ว่าแบบเออจะได้มาเล่นเรื่องนี้ก็คือติดตามแล้วก็ศึกษา industry นี้ค่ะ แล้วก็อ่านนิยาย แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยค่ะ ด้วยตัวเส้นเรื่องด้วยตัวละคร character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ใช่ขอคริสก็เหมือนน้องเมย์เลยน้องพูดหมดแล้วอะ แบบนั้นเลย
พูดซ้ำอีกที
ไม่คือแบบเรา ก่อนหน้านี้เราก็ผ่านผลงานแสดงอะไรมาแต่ว่าอันนี้มันใหม่มากๆสำหรับคริสเหมือนกันเกี่ยวกับ girl love แล้วเราก็ได้อ่านนิยายเหมือนกันบ้างแล้วก็อ่าน น่าสนใจอะค่ะมันทางที่พี่โอ๊ตพี่พิวหรือน้องเมย์ได้พูดไปมันไม่ใช่แค่เหมือนเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แบบความรักใสๆมันมีแบบ
รักใสๆหลาย layer มากย้อนเวลากันไป
มากมาย
ใช่ก็เลยแบบ
กันมา
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
อะไรทำให้เราตัดสินใจที่จะมา cast บท
อะไรหรอคะ คือจริงๆแล้วมันหลายปีแล้วหนูขอนึกก่อนนะคือเรา cast กันมานานมากๆวันที่ได้คุยกับพี่ casting เนี่ยมันเป็นเขาก็เล่าให้ฟังหรอว่าเรื่องมันจะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเลือดนักแสดงมันร้อนอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจ ประมาณนี้ค่ะ
จริงๆ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับมันคือเราเริ่มทำ pilot ก่อนใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยหานักแสดง casting จากตอนนั้นก่อน ก็คือได้น้องเมย์กับคริสตินเนี่ยแหละครับพอได้มาเสร็จปุ๊บเราก็ลองทดลองฉาย pilot ออกไปใช่ไหมแล้วสุดท้ายแล้วผลตอบรับของคู่นี้เขาดีมากเขาดีมากจนเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมันได้แล้วแล้วเราก็เห็นถึงเคมีของเขาจริงๆ ตอนแรก
อืม
just a pilot เฉยๆแต่พอออกมาสุดท้ายแล้ว เคมีเขามันได้จริงครับแล้วตัวของเขาเองก็สามารถ
ได้
delivery สิ่งที่ตัวละครสื่อออกมาได้เหมือนหลุดมาจากหนังสือนิยายได้เลย
อืม
ครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นความโชคดีของเรานะที่ได้น้องสองคนเขามาร่วม
เออ
พวกหนูก็โชคดี
แสดงในเรื่องนี้ครับ
การติดตามเนื้อหาซีรีส์จากหนังสือมาการจากหนังสือมาเป็นซีรีส์เนี่ยยากไหมคะ มันต้องปรับผันอะไรบ้าง
จริงๆ ก็มีการปรับให้เข้ากับเป็นเส้นเรื่องครับเพราะด้วยนิยายมันค่อนข้างยาวถูกไหมครับเราต้องบีบอัดให้มันเหลือ8ตอนเท่าที่เราเล่าได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการสลับ sequence บ้างเพื่อความกลมกล่อมแล้วก็การไล่ story เรื่องไปครับ เราจะทำให้มันสนุกเข้มข้นได้ยังไง จังหวะที่มันจะต้องสนุกจังหวะเขาจะรักกันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้วยเรามีเวลาจำกัดเนอะในการที่จะเล่าในเรื่องนี้
อืม
ด้วยความที่มันค่อนข้างแบบปกติมันมีแฟนตาซีมันจะมีความยากง่าย
ครับ
พี่โอ๊ตก่อนเลยดีกว่า
ความแฟนตาซีในการถ่ายทำก็ มันก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคพิเศษด้วยนะครับว่าแบบ เราจะต้องเตรียมว่าเราจะใช้เทคนิคพิเศษแบบไหนในการถ่ายทำในแต่ละซีนนี้ น้องเขาอาจจะต้องเล่น ย้อนหลังหรือเปล่าหรือเขาจะเล่นเดินหน้า หรือเพื่อไปย้อนหลังทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบความยาก ก็มีอยู่พอสมควรก็ตกอยู่ที่นักแสดง
มีต้องถ่ายฉากเดียวกันแต่ว่าตีความคนละสองหลายแบบเพราะว่าย้อนเวลากลับมาเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง
ใช่เป็นเรื่องของไทม์ไลน์ค่ะที่เหมือนจะเวลาถ่าย sequence ก็จะไม่เรียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะต้องแบบใช้ความตีความในบทของแต่ละซีนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเองมันจะงงเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปกลับมาอะไรเงี้ย
ถ้าเข้าใจเนื้อเรื่องก็จะไม่งงค่ะ หมายถึงว่าเราเข้าใจว่าซีนนั้นเราต้องเล่นอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เข้าใจเรื่องว่าตอนนี้ถึงตอนที่เราต้องรู้สึกยังไงกับใคร ก็เล่นออกมาได้ค่ะ
คนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างคะ
ใช้ชีวิตในแต่ละวันในแต่ละ moment ในแต่ละนาทีให้ดีที่สุดค่ะแล้ว don't regret what you did ค่ะ อันนี้คือใจความของเรื่องมีแค่นี้เลยค่ะเพราะว่าเราไม่มีพลังที่จะย้อนกลับมาแก้ไขสิ่งต่างๆเนาะทำดีกับทุกๆคนค่ะ
เรื่องนี้จะได้ดูได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
31 สิงหาคมนี้ได้ดูแน่นอนนะคะ ดูได้ทาง YouTube Channel ของ Kantana Motion Picture นะคะ เป็นแบบ Exclusive Membership นะคะ ฝากพี่ๆ แล้วก็ทุกๆคนติดตาม support พวกเราด้วยนะคะ
คำถามค่ะซีรีส์เ
ฝากซีรีส์เรื่องReverse 4 You ดาวบริวารด้วยนะคะ 31 สิงหาคมนี้แล้วค่ะ
ค่ะพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เมย์แล้วก็พี่คริสตินนะคะ แต่ว่าพี่ติ้วพี่โอตทีมงานทุกๆคนใน Kantana Motion Picture ก็เต็มที่มากๆกับเรื่องนี้ค่ะ ฝาก support พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ